แคบหมูนี่มาทุกคลิปแน่นอนนะครับ3 2 1สวัสดีครับตาตี่กินโชว์ วันนี้นำเสนอนะครับเป็น ยำคอ ยำหน้ากากหมูนั่นนะ นี่ ผสมแคบหมูวันนี้ไม่มีข้าวเหนียวนะครับเอาแบบดิบๆเลยนะครับแคบหมูนี่มาทุกคลิปแน่นอนนะครับ สุดยอดป่ะ แต่มันไม่ได้น้ำนี่แหละใช้มือครับ ขออนุญาตใช้มือกับใช้ช้อน ปนๆกันไปนะถ้าเกิดมันขวางหูขวางตาก็ นะได้อยู่ ที่สุดของการกินยำก็คือรสชาติมันจัดจ้านนะครับ เปรี้ยวเผ็ดโอ้โหแบบสุดๆแล้วยิ่งกินกับแคบหมูกรอบๆ แล้วก็มันเหนียวๆ ฟังเสียงความกรอบกับความมันนะ กบความมันมิดเลย <laughs> คลิปนี้ผักต้องขายดีแน่เลย อันนี้ไปซื้อเจ้าใหม่นะครับเขาบอกว่าลองชิมก่อนได้ ฟังเสียงมัน สุดๆ ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับ ผมมีสูตรลับ น้องกลัว ผักผมมีเป็นไร่อะ ขนาดไม่มีข้าวเหนียวเนี่ย ยังจะกินไม่หมดโอ้ถ้ามีข้าวเหนียวนะเหลือบานแน่นอน นี่แหละไม่ใช้มือมันก็จะอันนี้แหละ หนังนี่เคี้ยวมันมากนะครับ เนี่ย เวลาเรากินกระดูกอ่อนให้เราหลับตา เหมือนกินขนมเลยอะ จริงๆนะครับ วันนี้ผักก็กรอบขนาดแช่ตู้เย็นไว้2 วันแล้วเนี่ยผัก ซื้อมาวันแรกกินไม่หมดนะครับ จริงๆวันนี้ตั้งใจจะไป หายำตีนนะครับตีนไก่นะ แต่ไม่ได้ได้หมูมาแทนนะครับ โอ้โหบอกแล้วผักขายดี ตอนนี้น้ำก็เริ่มจะขายดีแล้วตอนนี้ มาแล้ว รสชาติอันจัดจ้าน ต้องมาพร้อมกับพริกนะครับ กระดูกอ่อน นี่ขนาดอาบน้ำแล้วเนี่ย เหงื่อซิบอีกแล้ว ผมว่าไม่หมดว่ะ พริกเริ่มทำงานหนักแล้วตอนนี้ เหมือนฝนจะตก พอครับเดี๋ยว ไว้ แต่เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่ไหวละต้องอาบน้ำอีกรอบแล้วนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ เก็บอาการไม่อยู่ครับเผ็ดจัด